ริมคงคาฟ้าสดใส ออกก้าวเดินไปตามใจฝัน จูงมือเธอเดินแล้วส่งยิ้มให้กัน โอ้สวรรค์ช่างแสนสุขใจ มาจัดมาหารงามจับใจ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เราจะพักกันคืนนี้นะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะครับ นี่ก็ ชิวๆครับสบายๆ นั่ง คุยกันนะฮะส่วนใหญ่ ไปชมเลยครับ ว่าเราทำอะไรกัน
วันนี้มาสูบซาปุ๊บ ไม่แต่ก่อนสูบแต่กองทิพย์ แล้วแบบได้สูบซ่าแล้วบัดนี้ก็เปลี่ยนเป็นสูบเขียวเลยบัดนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่บุหรี่นะ หวานเจี๊ยบอีกแล้วก่อน เอามันไปซ่อมดิ
มันเล่นไปแล้วอ่ะ
ชงให้หวานขนาดนี้
ผมมีเสา
กลางแบบอย่างนี้ไปใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่ก้าต่อ พี่ก้าตำบักหุ่งกินเนี่ย
น้อง
อุ้ยสิไปยากยังภาษาตำบักหุ่ง
ทำไร
ท่านผู้ชมครับ
อะไร อย่า
มันถือขวดแบบนี้เหรอ
ดีมีสัญญาณโทรศัพท์ 4G ด้วย
กอกน้ำกอกน้ำ
ไปเอาน้ำให้เขาล้าง
มีประโยชน์มีประโยชน์ทำให้ประโยชน์อยู่ ดี
ครับตอนนี้กำลังทำอาหารกัน
จุ๊บ
กำลังทำอาหาร บรรยากาศในวงครับบรรยากาศในวง เยี่ยมพี่หนุ่ย
เอาข้ามมาแล้วตาออฟแล้ว
ไปไกลด้วยบ่ายเจ้าเอง
เอาแล้ว
สุดยอดไหมพี่ดิมพี่ดิมสุดยอดไหมครับ
เริ่มมีอะไรมันขึ้นเลย
สุดยอด สุดยอดนะครับ
ถ่ายไปถ่ายไปเมาไปเมาไป
ขาดน้องเต้ยคนเดียวอ่ะ
ขาดใครนะครับ ทำไมน้องเต้ยไม่มาครับ
น้องเต้ยติดธุระ
บอสถืออะไรมาครับ
ผ่านครับผ่าน
มันทำไมจอดับครับ
มันถ่ายอยู่
อ๋อมันถ่ายอยู่
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร sleep mode
อ๋อ sleep mode
ไป
เขาเรียกว่า sleep mode ครับ
ไม่มีรสดีมีเยอะอยู่
พี่มีเกลือป่ะเอาเกลือมาเดี๋ยว
มีรสดีมีรสดีอยู่
เอารสดีมาโรยใส่
รสดีไม่มีนี่
ไอพี่ออฟครับ
พี่ออฟรสดีไม่มี
ถึงรอบพี่ออฟแล้ว เขาไม่ยกน้ำปลาสักที คือในมือเขาไม่ใช่เหล้านะเป็นน้ำปลา
พี่เอาของผมไปจำบอก
ไม่รู้เลยว่าแก้วไหนเป็นแก้วไหน
มองไม่ทันอะสิ มองไม่ทันผมยังไงก็มองไม่ทัน ใช่ไหม
แก้วไหนแก้วเหล้า
ถูก
เอ้ย เป็นไงบอสคลิปแรก
นี่ถ้าแดดหมดแล้วนี่กูขอตัวไปนอนเลยนะเนี่ย
ดีมาก
เล่นมุกกันอย่างเงี้ย
เปิดเพลงกูหน่อย
เป็นเพลงอะไรพี่
ไม่บอกเธอ
ไม่บอกเธอทำไมวะพี่
อยากขยับเข้า
เริ่มขยับเข้ามาใกล้แล้ว
เว้ย บอสมึงที่เดิมเลยเหี้ย มาบอส
ผมว่าบอสทำถูกแล้วผมว่าบอสทำถูกแล้ว
เพราะ
ว่าขยับเข้ามาใกล้พี่
ไม่ระวัง
ไม่เป็นมะเร็งเหรอ
ทำไมไม่เป็นมะเร็งครับ
เอาเราใครวะเราก๊อต
เหล้าใครครับ
ไอ้ก๊อต
อย่าเรียกว่าเหล้าครับน้ำปลา กรุณาเรียกว่าน้ำปลา น้ำปลาครับ
ตรงเลยตรงเอาดีเด้อมีดเด้อตรง
แม่งได้แค่กินนี่ก็ รู้สึกหิวเลยเหี้ย
เอาเครื่องตามแต่เลยพี่จะได้เข้า
เครื่องอะไรพี่เครื่องอะไรเครื่องอะไร
ดีเซล
เบนซิน
นานว่ะ อ้าว เชฟ โอ้ถ่ายสักหน่อยสิครับ ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่
ครับ
ทำอะไรอยู่
น้ำมากินครับ
ไม่น่าคุยด้วยเลยเสียเวลาจังใครถามหาน้ำสีฟ้าวะใครพี่ ไอ้ตรงว่าถามหาน้ำสีฟ้าเห็น
น้ำสีฟ้าคือน้ำบลูฮาวายอ่ะ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากครับ
คุณผู้ชมครับ โคตรดี
มึงเนี่ยเมาก่อนแล้ววะ
แม่งโคตรดีบอกเลย
We are family We are family ถ้าคุณมีครอบครัวคุณจะมีความสุข ทุกคนคือครอบครัวผม Very good ครับ
ไอ้ดิมสองสาม
ไม่ดูเลยเดี๋ยว
สองแล้วไงพี่สาม
อยากให้ทุกคน
มันจะขึ้นเหลืองไหมถ้าดู
อยากให้ทุกคนออกไปครับ อยากให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตออกไปทำในสิ่งที่
ตัวเองอยากทำ
อยากกินจะมาเล่นแหวกเหล้าอ่ะ
มีความสุขกับสิ่งที่ คืออย่างน้อยคุณได้ใช้ชีวิตของคุณแล้วอ่ะ สักครั้งหนึ่ง ไม่สองครั้งสักครั้งอย่างผมมาหลายครั้งละคืออย่างคุณอะสักครั้งหนึ่ง ออกไปทำสิ่งที่คุณชอบ
ให้แดดหมดเมื่อไหร่
แล้วคุณจะมีความสุขถ้าคุณมีความสุขนั่นแหละครับสิ่งที่
เอาเบียร์ลงไปกินด้วยขวดนึง
Very good ครับ Very good ผมพูดที่อะไรครับ
ตอนนี้นะครับ กำลังจะลงไปเล่นน้ำนะครับ พี่เกิด
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
โคตรลำบากเลย
มันขึ้นดิ มันขึ้นดิ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะทำความสะอาดตัวในบึงแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์
ที่มีแต่
ที่มีแต่ พวกเราทั้งนั้น
อ้าว
ยอม
สุดสุดสุดเอาพี่บด ยานจะตาย อะไรไปแล้วถึงเนี่ย เอาลดราคาเป็นแสนบ่
Very good very good เยี่ยม
พี่เบนขอจำหน่อยขอจำหน่อย
จะโดนจะโดนจะโดน
ตีลังกาตีลังกา
กันขอกัน
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
ออฟ ขึ้นได้แล้วลูก พอเดี๋ยวพามาเล่นใหม่ไป พอแล้ว ไม่เอาลูกพอละพอ เลิกเขากลับกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วใครเป็นคนเอาช้อนออกไปหมดวะ
ไม่รู้
พอเปล่าพี่มีอยู่อีกนะ
นี่ครับ
เอาช้อนในกล่องไง
แต่ว่าช้อนพลาสติกนะ
อาหารเย็นเราวันนี้นะครับผมมีอะไรบ้างครับ
ที่พี่หนุ่ยเอามาไปไหนแล้ว
มีคนเอาออกไปหมดแล้ว
มีส้มตำครับ
ส้มตำหมู
อันนี้ปลาอันนี้ปลาอันนี้ปลา
หมูสามชั้น
ปลาหวานจาง
หวาน
ปลาหวาน
โคตรดี สุดยอดครับ
แม่ ช้อนอยู่นี่เด้อใครไม่พออ่ะวางนี้เลยเต็มเลย
จากวันที่เธอจากฉันไป มา จากไป แล้ว
เพลงนี้แม่งโคตรได้
แต่ยังคงฟังอยู่ อยากให้เธอลองกลับไป คิดดู สิ่งที่เธอฝากไว้ กับหัวใจ
ยังของฉันยังไม่
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทาง กลับกันแล้วนะครับ เราจะไป
เมื่อคืนเกือบตายครับ
แวะกินข้าวที่
ไม่ใช่เมานะครับ
ข้าวมันไก่ซีไวอุตรดิตถ์นะครับร้านชื่อดังของประจำจังหวัด เจอกันนะครับ
แจ็คพี่แจ็คไปปั๊มใกล้ๆกันกับร้านอาหารมันใกล้ๆกันข้าวมันไก่ใช่ป่ะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวมันไก่สีไวครับเป็นร้าน
ไปฝากไม่ได้เห็นแล้วเนี่ย
เป็นร้านเด็ดของที่นี่ เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นร้านตำนานที่เปิดอยู่นานแล้วแล้วก็
ดูนี่ไงที่ครบ
มีข้าวมันไก่มีข้าวขาหมูมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ร้านเล็กๆเองครับ คนแน่นมากเลย อีกอย่างก็มีของหวานขนมของหวาน เขาเรียกอะไร
ปิ้งเหรอ เขาเรียกขนมอะไรครับ
ข้าวเหนียวปิ้งครับ
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
แค่
เขาเรียกปิ้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้ง
เนี่ย
กับตะลินปิง
ตะลิงปิง เขาบอกว่าตะลิงปิงอย่าเถียง
ไม่ใช่ตะลิงปิงอันนี้
กินก๋วยเตี๋ยวต่ออันนี้ชิมนะสง
และนี่ครับท่านผู้ชม
ผมชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะคำใหญ่อ่ะ
ไก่น่ากินมาก มันแซ่บเลย
เอาหลอดมาจากไหนวะพี่ทำไมไม่เห็นหลอดวะ
ข้างเสาไง นี่เป็นขาหมู อ้วนเข้าไปดิแหม่ปะโถ
เอาอีกแล้ว
รับข้าวนะครับ ข้าวมันไก่
เจ้า
เอาไว้
โคตรดีโคตรดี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 จริงดีจริง
นั่งไม่ได้ร้อนหลัง
แล้วก็มีเครื่องเทศพวกเครื่องอะไรในหมูกรอบอ่ะเขาทำดีมากเลย เป็นหมูกรอบที่มันมีส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนติดอ่ะ โคตรดี
กินได้เลยพี่
สรุปเลยคือว่าดีมากดีมากเลย
แอบชิด
และอย่างเนื้อไก่ ไก่ให้มานุ่มมากไก่ให้มานุ่มมากนี่จะหมดละ
เจอมือมาน
ดูกินกัน แป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที
ไม่ชิมน้ำจิ้มเลยว่ะ
เลยหมดเลย หมดแล้ว
เปิดไข่
เฮ้ยกล้องครับ
เฮ้ยน้ำจิ้มหมู
ครับตอนนี้เราก็ มาถึงที่อำเภอพรหมพิรามนะครับ พักรถกันก่อนตอนนี้ มีคนหลงฮะ
หลงกันหมดเลย
หลง
กันหมดเลย หลงกันแยกกันเป็น 3-4 กลุ่ม หลุดเดี่ยวไปบ้างอันนี้ไปบ้าง
ก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวติดต่อพยายามติดต่อแล้วก็นัดเจอกันที่สถานีรถไฟพรหมพิรามนะครับ
อันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกากหมูครับเราแวะกินข้าวกัน อากาศร้อนมากเลย มีน้ำแข็งใสด้วย ครับผม แวะกินกับข้าวแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับ นี่แค่ของหวานนะเนี่ยนี่แค่ของหวานน้ำแข็งใส เขาบอกว่าที่นี่ กากหมู signature เลย ต้องลองกะเพรากากหมูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกากหมู สุดยอดหมูแดงก็มี หมูแดงแล้วก็มีน้ำสมุนไพร น่ากิน
อร่อย
อร่อยไหม อร่อย โอเค อร่อยไหม โอเค ก็น้ำแข็งไม่เย็น อันนี้น้ำแข็งใสจริงๆ ใส น้ำแข็งใสใสใสน้ำแข็งอะน้ำแข็งอยู่ใส น้ำแข็งใส โอ้ตรงนี้แล้วน้ำแข็ง
อยู่ทองแล้ว
น้ำแข็งใส คือของคาวยังไม่มาเลยสัตว์ของหวานกันจนจะอิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยว กะเพรากากหมูไข่ดาว สั่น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 ทำไม กินกินกินครับกินกิน
ตอนนี้นะครับ พวกเราก็มาถึงที่แก่งม้าเสือหมอบ บ้าน ตำบลซับไพวันจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับภูเรือก็แวะเที่ยวกันสักหน่อยร้อนมากครับอากาศวันนี้ร้อนมากๆร้อน ใช่ไหมครับกากะ ร้อนมากเลย
ที่ซับไพวัน
ค่าบริการเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค
ไม่ค่าบริการเราเป็นไงบ้าง
ค่าบริการไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มี
ฟรีจอดรถ
ฟรีจอดรถฟรีค่าเข้าแล้วก็มีไอ้ซุ้มอาหารขายอยู่ข้างบนแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเตียงหรือแค่บ้านแถวบ้านผมเรียกแค่ นั้น ให้เช่าแล้วก็มีร่มให้เพราะผมเอาเก้าอี้มาเองก็มานั่งกันอย่างนี้แหละครับแล้วก็ซื้อน้ำมากินกัน
นี่ จะมี4คนที่จะแยกจากกลุ่มกลับกันก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตปิดทริปตรงนี้เลย ทริปนี้สนุกมากแต่อากาศร้อนนะครับ สนุกที่สุด เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ